สวัสดีครับข้ามันลูกทุ่งครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมไปกันเลยครับ one two three four ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสายผูกด้วยเชือกจูงควายเอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็น ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเอ็งมองข้าว่าหัวขลา สมัยสุดที่เอ็งทน ได้ ตามใจเอ็งเถิดแก้วตา จะเปิ้นหรือเชยข้าก็ยังเคยมุ่งแบบของข้าเอ็งอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่า สักน้อยไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขากวยคนสวยไม่ต้อง มาคอยหากเจ้าบานเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอย ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรง หนักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดบันข้า ข้าแต่งกับเอ็งเอ็งเป็นของข้า ใครเรียกพัญญา แต่ข้าเรียกเมีย บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าๆครับผม เมื่อกี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับวิ่งผ่านนะครับผม ขออภัยด้วยแล้วกันฮะ บรรยากาศเรียวๆเลยฮะช่วงนี้ ตอนเช้าๆอ่ะลองช่วยกันครับผม ไอ้หนุ่มบางไหนมันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขากวยคนสวยไม่ต้องมาคอยหากเจ้าบานแย้มคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอย ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรง หนักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดบันข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพัญญาแต่ข้าเรียกเมีย หลบหน่อยสิ อย่ากวนลูก ไปลูกไป โอเคหลบไปลูกนะ สวัสดีครับผมก็ <laughs> มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะฮะ ก็บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้าครับอ๋อไม่ใช่ ลืมเลยนะฮะ สำหรับวิธีเล่นง่ายๆนะครับก็วันนี้ผมจะมาฝึกการเล่นตีคอร์ดแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่เนาะก็เรายังไม่ต้องเกาง่ายๆนะครับ ฝึกตีคอร์ดใช้แค่2จังหวะหลักๆครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องหรือว่าใช้ตัวหนังสือสีแดงนั่นเองครับก็ฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผมก็คือเตรียมเปลี่ยนคอร์ดที่จะเป็นคอร์ดใหม่นั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ไม่งงก็คือฝึกแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงก็คือเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยครับผม ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงเรานับแบบนี้มันจะ วนไปวนมาไปเลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่า4ห้องนั่นเองครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บก็คือเตรียมที่จะเปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ดใหม่นั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันในเพลงนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็ใช้แค่ 2 จังหวะนะครับ ก็จะมาอธิบายคอร์ดนิดนึงนะครับ จะมีคอร์ด G sharp ด้วยนะกันนะครับผม G sharp หรือว่า A bat นะครับ จับแบบนี้นะครับ เราจับแบบนี้นะครับเป็นคอร์ด F นะครับ เลื่อนมาช่อง 3 เป็นคอร์ด G นะครับ เลื่อนมาช่องที่ 4 จะเป็น G sharp นะครับผมหรือว่า A bat นะครับ หรือว่าจับแบบทาบก็ได้นะครับผม วันนี้เราจะจับแบบไม่ทาบนะครับ ดีดเน้นที่สายเส้นที่ 5 ลงมานะครับ จะมี G sharp B bat นะครับ เลื่อนมาอีกช่องหนึ่งครับผมเลื่อนมาอีกข้ามช่องก็คือจะเป็นช่องที่ 6 นะฮะ จะเป็น B bat นะครับผม จะเป็นในช่วงโซโล่ช่วงกลางนะครับผม แบบนี้นะครับคอร์ดจะเดี๋ยวมือใหม่จะงงเนาะ ก็ สำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็บรรยากาศเช้าๆมาฝากประมาณนี้ครับและพบกันใหม่ครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกันเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ขอเพลงกันเข้ามานะครับ ยินดีที่ได้รู้จักกันทุกๆท่านนะครับ ผมชื่อวุฒิครับอยู่ที่อุบลราชธานีครับสวัสดีพี่น้องทางสปปลาวด้วยกันครับ ที่คอมเมนต์ที่เป็น FC นะครับผมก็มีเยอะมากมายครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่นกับผมได้ครับ ที่พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้วุฒิกีตาร์มิวสิกขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ